กินบังมีกินบังมีทุกคน
ไอ้ ตัว
มาเด้อมาเด้อกินบังมี จากแตนขัก กินบังมีไผ่
มันพึ่งเนี่ย
กินให้มีฟัง
งา
เลย
มันเบลอ
น้ำมือ
กี่เอียนกันดุมตุดนึงจู
ยาก
กินบังมี จำไม่หลับ
แซ่บพี่น้อง
หึมอุ่นเนี่ย
ไปทึมมันตัวย่างกันไหนจ้า กี่สวดไปจะกี่
<laughs>
อือหือเยอะเลย
เด็กในกรุ๊ป
อยากไป
เรื่องกี่เรื่องละละเลย นายนอละหมดมา
มึงจงนึงเปื่อยมันการอดมา
นี่สึกปืนการ
การอน
ตุ่มกลองลำเองมันมีนะ เมื่อมันมีนัง
อันนี้กี่อุปกรณ์อื้อเยอะซึ่งจะมากันนี่นี่ด้วย
สั่งปกนี่กูพี่
มาสมุดช่วยเออมิ่งก็ให้มังมีกี่
มากินนี่เลย
นี่นี่เอียน
กินบังมีแซ่บ
นูนู
เรียกร้องรอ
ๆมันกกมัน ยังบักละลาย
เบียนเบื่อเบื่อเบื่อกัน
อยากใช้มาหาจนละ
จันเบิดฮะ
แต่ก่อนเปื่อยเมื่อกี้
ไว้หมอจิลุมมักมีตรงเลิกกันแล้วตอนท้ายใช่
อย่า
ก็เบิดป่ะ อืม
อืม
เออมันจะรอดห้าสิบแล้วมาเนาะ
ไอ้ไอ้ลอยมาของเรื่อง ปีเมื่อไอ้ก็จะตึบก็ยากแต่มันสิ่งนึง มันมีนั่งไอ้มากปลาในคนซ้ำหน่วยมันลอยกลอ แต่กับตึกไอ้ลอยบางหน่วยก็เกอะบางหน่วยก็เกอะ เลยพายออร์งับจำลอยนี่บางมีเนี่ยกูละสามหน่วยไป
จะรอดห้าสิบกลวงออกมาตั้งกันในนี่
โอ้มาไป คนนับนี่ กี่กล้อง
จำเฮือคือเลย วงนึกด้วย
อืม
อืม
มันจะเบิกอีกนี่ที่
นี่รถจะมีเบิดละ
เนี่ยบุยนี่มาคือบิละบละบิละบิเปลี่ยนบิเปลี่ยน
ปัดอี
บิเปลี่ยนบิเปลี่ยน
ก็นี่เอียน่ะ
บิเปลี่ยนบิเปลี่ยน
เอาคือดรนั่น
กระเดอร์ริงมือกามมับเลย
รักมันอี อยากมือมาด้วยกัน
นี่นะคิดเงี้ยกัน
เด็กน้อยให้เด็กน้อยเอามาให้เด็กน้อยกินอยู่เพื่อน
เนี่ยนั่นไปแล้วเจอไอ้
เออ no beli mas
เออเอียโอ้ย
งานเลย
น่ามาน่า
นี่จะมันตึงตรงนี้ขนาดแกลมเลย
เกิดนี่อันนั้นมากันเนี่ยมาเลยเลียเกยเลย
เอียกิ
เยี่ยวกี่ เป็น ยี่
อืมดีดี
หวานหวานหวานหน่วยนี่นะอันอันนี้บ่หวานปานใด
เย่ไอ้แกแม่ลองเปิดกลวงอื้อ
เฮ้ยหลุดมือ
นี่น่ากวนกินมานั่งนี่
จอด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 
มักนี้มากนี่
เอ้ยนี่ปักไหนไว้นี่ออดอี
นี่จะเป็นวัน
ลูกกิน
แม่ยายซีเรามักมักมีอันนี้พ่อยายซีเรามักมักมี
ที่ละเดียมันบังนะไอ้นี่ครับ
เสียบยางมันออก
ไอ้
มามาเรากันสุดสุดกัน
ยี่คักนะหัดอีไอ้
อือเพื่อนละ
มันไม่จับไอ้มันเออจับเตียงหน้าปกเลย
แว่จะจะว่าไงเออว่าจะคือ
วิ่งลงบ่ลงลงเว้ยเอ้ย
มันกลางอะไรดี
เดี๋ยวจับภาพตัดต่อเลย
แต่มากลองจะตุ้มนี่
ต้มมันลำ
อุ่นสุด
เนี่ย
เออ
หวานหวานพี่น้อง
พวกเขาติ้งสังกะแร่พวกบิดมา
มา
เปิดเลย
ถูกขี้
ตกน้ำเยอะเลย
ยุงลาย
ไม่บังมาบิดมาบิดปลาหมักนี่
บิดสังกะล
เออมันพันบิดซะ
บรรยากาศยามแลง
ำอืมอืมอืม
มาแต่ให้แต่นาอีกจากสี่ห้าแกน
มันลุดบ่าตะเหียน
ไป โถสมเจ้า ก็จะมาคิวกันลุกมวยตั้งอเมริกาเลย
อ่ะ อิ่มแล้ว
เดี๋ยวลงมา
บอกอานะ
หาบ่มไว้จาก สี่ห้าหน่วย อีกสองสามมือมากิน มาอยู่ถึงหลาย อยู่ป่าอยู่ดงเลยอะ
งัดนี่ มาดิคือมาดิ ลุงนี่อันนี้รถนี่นะ
สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป
ตามนี่เดียวยาก